สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องขวัญหนึ่งคุกกิ้งค่ะ วันนี้ขวัญมีเมนูหมูสับผัดไข่เค็มใส่ใบกะเพราหอมๆมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กด Subscribe ช่อง กดสั่นกระดิ่งช่องเป็นกำลังใจให้ขวัญด้วยนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ นำไข่เค็มนะคะมาตักออกจากเปลือกค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเต๋านะคะ ขวัญจะหั่นประมาณนี้จนหมดเลยนะคะ ใช้ไข่เค็มทั้งหมดสองฟองค่ะ เมนูนี้นะคะเป็นเมนูที่ เวลาที่เราไปทานที่ร้านข้าวต้มค่อนข้างจะราคาสูงอยู่นะคะ แล้วก็ได้น้อยนิดนึงค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาทำการผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ เมื่อกระทะของเราร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ รอน้ำมันพืชร้อนสักนิดนึงนะคะ จากนั้นก็ใส่กระเทียมแล้วก็พริกสับนะคะ ลงไปผัดให้หอมค่ะ ตามด้วยหมูสับนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ผัดจนสุกนะคะ ให้ค่อนข้างแห้งสักนิดนึง เพราะว่าหมูสับที่ขวัญใช้วันนี้ รู้สึกว่าจะมี มันเยอะนิดนึงค่ะ จากนั้นขวัญก็จะใส่หอมหัวใหญ่ลงไปผัดด้วยนะคะ บางร้านเขาก็จะไม่ใส่หอมหัวใหญ่ค่ะ เขาจะผัดแค่หมูกับไข่เค็มนะคะ แต่เราชอบทานผักเราก็เลยใส่ลงไปด้วย จากนั้นเราไข่นำไข่เค็มนะคะ ลงไปผัดด้วยค่ะ ผัดจนแห้งดีเลยค่ะ เมื่อแห้งดีแล้วนะคะ ขวัญก็จะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายและก็ซอสหอยนางรมสักประมาณนิดนึงนะคะ เพราะว่าไข่เค็มก็จะมีความเค็มอยู่แล้ว จากนั้นผัดเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ต่อมาขวัญก็จะใส่ใบกะเพรานะคะ แล้วก็ปรุงรสในขั้นตอนสุดท้ายด้วยผงนัวเพื่อเพิ่มความนัวสักนิดนึงนะคะ ผัดเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ ผัดให้แห้งๆดีเลยนะคะ แค่นี้นะคะเพื่อนๆ หมูสับผัดไข่เค็มของขวัญก็เสร็จแล้ว นำไปเสิร์ฟใส่จานเพื่อไปทานกันค่ะ มาทานกับขวัญนะคะทุกคน วันนี้ขวัญต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปให้ขวัญจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่ให้กับขวัญเสมอมาค่ะ ยังไงถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่อง กดสั่นกระดิ่งช่องไว้เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับขวัญด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ